ครับ สวัสดีครับผม กะมาพ้อกันมาพบกันคือเก่าครับ กับกอบโชคพาทัวร์นะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งคอกงัวผู้เจ้านี่แหละครับผม เจ้าของนะครับกะบ่ได้เฮ็ดดีมากมายหยังครับ แค่ปล่อยให้งัวเป็นอิสระครับผม นี่ครับพี่น้องตามสไตล์ครับ ของการอยู่ธรรมชาติของงัวครับ คอกงัวของผมครับ จะปล่อยโล่งครับ เอาไว้ให้จะเป็นที่มาขึ้นมากินหญ้าครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนครับ ติดๆกับสวนเลยครับผม ผมจะบ่มีการขังงัวครับ นี่ครับพี่น้อง เมื่อมันกินหญ้าอิ่มแล้วก็สิลงสวนครับนะครับ พี่น้องกำลังเดินลงไปครับ เดินลงไปแล้ว มันก็จะเป็นอิสระครับ สัตว์เลี้ยงถ้าเป็นอิสระครับ มันสิอิ่มกินอิ่มไวครับ ก็สมบูรณ์คือผสมง่ายครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ครับ ผมจะเลี้ยงแบบมีพ่อพันธุ์คุมฝูงครับพี่น้อง มีพ่อพันธุ์คุมฝูง เพิ่นจะค่อยๆเช็คครับว่าตัวใดขึ้นเป็นสัตว์ครับ เพิ่นก็สิบริหารจัดการของเพิ่นเองครับ นี่ลงไปแล้วครับ อันนี้คือข้างหลังคอกวัวครับ มันจะเป็นโนนๆขึ้นครับพี่น้อง ข้างหลังคอกวัวก็จะมีต้นลิ้นจี่ครับผม ต้นลิ้นจี่ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นสัก ต่อไปหั่นมันก็จะเป็นแปลงหญ้าของผมครับ เดี๋ยวไปก็เห็นบ่ครับ ไกลๆจะเป็นแปลงหญ้าครับ ที่ผมปล่อยไว้ก็คือจะเอาลวด ลวดไฟฟ้าครับ หรือรั้วไฟฟ้านั่นแหละครับ ล้อมไว้ครับ แล้วก็ปล่อย เพราะว่าไอ้คอกงัวผมมันจะติดกับทุ่งนานะครับ ติดกับทุ่งนา พองัวมันหิวน้ำ มันก็สิขึ้นมาครับ มันจะก็ขึ้นมา ผมจะทำไอ้ท่อน้ำไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง ท่อน้ำตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันหิวน้ำมันจะขึ้นมากินเองครับ นี่ครับสภาพคอกงัวของผมเฮ็ดง่ายๆครับ คือเปิดหมดเลยครับ ไอ้งัวที่ผมขังไว้แล้วก็คืองัวที่ผสมติดครับ พร้อมสีรอคลอดครับ ก็ต้องขังไว้อย่ามันซนกัน ถ้ามันซนกันแล้วอย่ามันแท้งครับผม ตัวใดที่มันแน่ใจว่าท้องหรือว่าเฮาสิขังไว้เตรียมคลอดนะครับ ตัวใดที่ยังบ่ท้องผมก็จะปล่อยรวมกับไอ้พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ นี่ครับจากที่เพิ่นได้ขึ้นมากินนะครับ กินหญ้าในเฟือง กินอันหญ้ากินเฟืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินน้ำแล้วเพิ่นก็สิลงไปครับ ลงไปทุ่งครับ นี่ครับ ทุ่ง อันนี้ก็คือติดกับสวนเลยครับคอกงัวนี่คอกงัวจะติดกับสวน จะปล่อยและเปิดปล่อยเลยครับ แล้วก็ข้างข้างหลังจะเป็นทุ่งนาครับ ผมจะเอาลวดไฟฟ้านะครับ ล้อมทุ่งนาไว้นะครับ พอเพิ่นกินอิ่มตอนแลงถึงเวลากินหญ้าที่ผมตัดหญ้าในแปลงมาให้ครับ เพิ่นก็สิขึ้นมาครับ พี่น้อง ขึ้นมานอนถ่าครับ ผมจัดการแบบง่ายๆครับ การบริหารจัดการในคอกงัวผมครับกะพ่อพันธุ์เพิ่นมื้อนี้เพิ่นอิ่มหลายครับ แต่ละพ่อพันธุ์ผมจะบ่เน้นอ้วนครับ ผมจะบ่ค่อยให้อาหารหลาย เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าจะขึ้นผสมครับ ขึ้นผสม การที่เราสิเลี้ยงให้อ้วนหลายครับ มันก็สิหนักกับโตมันครับ มันมันขึ้นยากครับ นี่ครับพ่อพันธุ์ของผม มันก็เลี้ยงง่ายครับ เพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์เนาะ ที่ว่าเขาเอิ้นว่าพ่อคุมฝูงนั่นแหละครับผม มันก็ยืนนี่ครับพ่อคุมฝูง ผมบ่ได้มัดจักเทื่อครับเลี้ยงงัวครับ ทางสวนผมก็สิมีก็มีมะม่วงครับ มีมะม่วงครับมะม่วงก็ได้ผลแล้ว ตอนนี้เป็นแก้วขมิ้นครับ พี่น้องนะครับ แก้วขมิ้น พร้อมที่สิกินได้แล้วก็บ่ค่อยได้กินนะครับ พี่น้อง ก็เอาอันนี้ข้างหลังนี้ทางหลังคอกงัวนี่ครับ ในซอยนี้มันจะมีแปลงหญ้าครับ ลงไปทุ่งก็จะมีแปลงข้าวโพดครับผมนี่แปลงหญ้าแพงโกล่านะครับ ที่ผมถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูตลอดนะครับ ครับ อ่าไปแล้วพ่อพันธุ์คุมฝูง สบายครับเลี้ยงแบบสบายสบายบ่ต้องซีเรียสกับการผสมพันธุ์ครับ แล้วก็บ่ต้องซีเรียสกับการจับสัตว์ครับ อันนี้คือวิธีในฟาร์มผมครับ แต่พี่น้องครับ มีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำเข้ามาครับนี่ครับผม ซึ่งงัวในคอกผมเนี่ยครับ ผมจะ อ่า มันจะมีตัวตัวแม่สิบตัวครับ ตัวแม่สิบตัวแล้วก็ตัวคุมฝูงหนึ่งตัวครับ ผมจะบ่ให้เกินนี่ครับ เพราะว่าสาเหตุหยังครับ มันเลี้ยงบ่ไหวครับ พี่น้อง ถ้ามันเกินนี่จะเลี้ยงบ่ไหว ก็คือเราจะเอากำไรจากการขายลูกวัวครับ ขายลูกวัวมาบริหารจัดการในฟาร์มครับกะการเลี้ยงวัวมันต้องลงทุนครับผม เพราะว่ามันหลายอย่างครับ หนึ่งก็ค่ายุกค่ายา ค่าเฟืองครับ แต่ละปีเขาต้องอัดเฟืองไว้ครับ นี่ครับ พามาเบิ่งข้างหลัง ข้างหลังคอกวัว จะเปิดโล่งอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าวัวผมจะขึ้นมานอนนอนในคอกนะครับ ถึงเวลามันก็ขึ้นมาครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งวัวที่ผมขังไว้ครับไอ้คือวัวที่พร้อมจะคลอดและคือวัวที่ท้องนะครับ จะปล่อยมาอยู่รวมกันบ่ได้ครับ มันสิชนกันครับ ครับกะยังไงครับ ขอกำลังใจนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ผมหน่อยครับ ครับวันนี้กอบโชคพาทัวร์ก็ขอขอบคุณหลายๆครับครับ สวัสดีครับผม